สวัสดีค่ะทุกท่านแกซี่นะคะตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ในเกมมายคราฟนี่ใช่ค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่ทูค่ะ
สวัสดีครับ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 
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Lucky Block ห้ามตายกันต่อค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดเป็น Lucky Block Redstone ค่ะทุกคนวู้ฮู้ โอเคค่ะกฎกติกาของโปรเจกต์นี้นะคะก็คือเรานะคะจะสลับกันเปิด Lucky Block นั่นเองค่ะซึ่งจะมีการแข่งขันนะคะทั้งหมด2รอบค่ะรอบแรกนะคะก็คือแข่งนับการตายค่ะรอบที่2นะคะก็คือแข่งนับแร่นั่นเอง โอเคพร้อมเปล่า
พร้อมพร้อม
พร้อมแล้วเหรอปะเตรียมตัวกันดีฝ่า
ถ้าใครได้ระเบิดหรือได้ลาวานะรับรองไหม้ทั้งแมป
<laughs> ก็เขาใช้ขนแกะทำอ่ะ
ใช่ ไหม้หมดแน่
ใช่ก็เขาชอบอ่ะมาวันนี้เรามาสุ่มแร่กันดีกว่าทุกคนถ้าเกิดได้เป็น redstone คือบอกเลยว่า OP แน่ๆเลยอะไปไหนเนี่ยมาสุ่มแร่ก่อนถ้าเกิดวันนี้ได้
เอาลืม
redstone ก็คือแบบบอกเลยว่ามันเข้ากับ lucky block มากสุ่มก่อนเลย <laughs> Emerald ไม่เอาเหรอ
มีที่แปะ
มีเธอไม่เห็นเหรออ่ะเดี๋ยวเขาแปะให้โอเคเขาสุ่มนี่แน่เฮ้ยได้
ไม่เห็น อุ้ย
redstone จริงด้วย โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะได้นับเป็น Emerald กับ Redstone นั่นเองค่ะปะ
เอาจริงๆคือ
อะไร
วัดที่ดวงแล้วอะว่ามันจะออกที่ใครมากกว่ากันอะ
ใช่ถูกต้องเธอจะเปิดฝั่งไหน
เลือกเลย
โอ้ย เบื่อจังเลยที่แบบว่าผู้ชายแบบให้เราเป็นคนแบบเลือกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
Lady first อ่ะโอ้เอาฝั่งนี้ละกัน
โอเคเปิดก่อนเลย
พร้อมครับไปกันเลยอุ้ยน้องหมูจุ๊บจุ๊บ
ระเบิดดีว่า หมู
ระเบิดอุ้ยอุ้ยระเบิดอุ้ยระเบิดจริงด้วย
แค่เนี้ย ชิวชิวแค่นี้เอง
อ๋อแต่เป็นระเบิดแบบเล็กๆโอเคไปครับอุ้ย
ระเบิด
ไม่ใช่ครับโต๊ะ enchant ระเบิดระเบิดระเบิดตุ้มตามอ้าวไม่มีอะไรโถเอ้
เงียบเอ้ยมันไม่มีข้อความอะไรบอกด้วยนะ
ย มันไม่มีอะไรไงล่ะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
มันเป็นแค่หินธรรมดาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีนี่นี่มันมีสวิตช์มีคัทเอาท์
มีอะไรอ่ะมันมีอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะขอดูก่อน
มันมีกล่องข้างในด้วยนะ
เออว่ะมันมีของแน่เลยอ่ะนี่ให้กดอุ้ยอุ้ยมันเป็นกล่องแถบระเบิดแน่นอนแต่ว่าผมจะเปิดว้าวเพชรแต่ผมจะออกแล้วเอ้ยแล้วใครปิด
แต่มันต้องดึงอุ้ย
อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยข้างในมีเพชรแต่ว่าเราไม่ได้นับเพชรนะดิทุกคนถือว่าเอ้าแล้วกล่องเขาหายไปหนึ่งกล่อง
ใช่
เอาเธอเปิดเลย
เปิ้ง
โอ
แท็ก้เนม
ใช่ name tag name tag เปิดต่อเลยของเขาไม่มี
อ่ะเขาให้กล่องนี้เขาให้กล่องนี้
ใช่หรอไม่เอาไม่เอาไม่เปิดไม่เอาเดี๋ยวเขาตาย
เออเอาเดี๋ยว
<laughs> ไม่เอาเธอเปิดไป
ไม่มันต้องเปิดอยู่แล้วไม่ได้สูสีกัน
ไม่ มันของเธอไม่
ไปเปิด ไปเปิด
ของเขาอยู่นี่มันของเธอเธอไปเปิดเอา
แล้วแต่นะ
<laughs> เขาไม่เปิดหรอกระเบิดตุ้มอุ้ยทำไมไม่เป็นระเบิดนะ ไปครับอุ้ย
เฮ้ย
มาอีกแล้วอะทุกคน
คืออะไรอะ
เขาให้กดตรงเนี้ยเขาบอกให้กดตรงเนี้ยว้ายระเบิดอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงหนีก่อน
ได้ยินเสียง อู้ <laughs>
<laughs> หุ้ยตัว
เฮ้ย
หุ้ย อันนี้นับไหมอ่ะได้ไหมอ่ะมัน redstone อ่ะ
ได้แหละได้แหละมัน
โอเค
ระเบิด
ได้แล้วนะ redstone อ่ะ อุ้ย
อะไรอะ
ไก่
ฟาร์มเหรอ เปิดฟาร์มไก่
ใช่เปิดฟาร์มไก่ไปต่อครับหุ้ย
ระเบิด
อะไรระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
ตุ่มว้ายระเบิดแบบน้อยนิดมากอ่ะ
ไป
หุ้ยหุ้ยอะไรอ่ะอ๋อแค่ฟ้าผ่าแค่ฟ้าผ่าไม่มีอะไรแล้วทำไมเธอไม่ตายวะโถเอ้ย
ไม่มีอะไร โอเค เก่งไง
ไปครับหุ้ย
เฮ้ย
ขออนุญา
มันต้องหยุดเครื่องต้องหยุดเครื่องนะ
ต นี่ไงหยุดเครื่องแล้วก็ขุด <laughs> ได้แล้ว
อ้าว ทำไมมันง่ายขนาดนั้นล่ะ
redstone
ทำไมมันให้ง่ายขนาดนั้นล่ะ
<laughs> มันเป็นแค่เครื่องอ่ะมันเป็นแค่ของเฉยๆที่มันใช้ redstone ทำอ่ะ
โอ้โหเธอก็จะมี redstone ตอนนี้เธอมี 36อัน
ว้า วชิล
เฮ้ย 27
อุ้ยได้ดอกไม้ <laughs>
โอ้โหโคตรเกลือ
ไปต่อ อะไรอ่ะอ่ะเงียบกล่องเงียบกล่องเงียบ อุ้ยโดนแน่ตุ่ม
ระเบิดเล็ก อุ้ยระเบิดใหญ่นี่หว่าเฮียเกือบตาย
โอ้ อันนี้ไม่เล็กนะเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่เล็กนะ
เกือบตาย
โอเคไปต่อว้าย
โอ้ฮะ
ชิล
ทำไมทีเดียวตายอ่ะ
เมื่อกี้ตีโดนลูกบอลที่มันปาเข้ามาพอดีอ๋อ
โอ้
อะไรอะไฟอ๋อเป็นไฟ
what the fuck
เป็นเสาไฟเฉยนั่นน่าจะไม่มีอะไรไปครับอุ้ย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ย มันคืออหย่างกะ เฮ้ย
มันเพลงปะ
เฮ้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันต้องขยับบล็อกปะเอ้าจะไปขุดทำไม
แต่เนี่ยมันเป็น redstone นะ
ไม่ได้
อ๋อเหรออันนี้ไม่ขุดอันนี้ไม่ขุดก็ได้อ่ะ
เอ้ามันดับเลย
มันไม่มีอะไรอ่ะเขามั่วเขากดมั่ว
โอเค
อุ้ย
ฮ่าฮ่า
อุ้ย มีคนได้แล้วเหมือนกัน
ชิลชิล
redstone
เท่ากับตอนนี้เขาตามเธอแค่บล็อกเดียวก็คือแค่ 9 อัน
ใช่ 1 บล็อกใช่แค่9เศษขออนุญาตสลับฝั่งครับ
เชิญครับเชิญ เอาเลย
ไปเลยละกัน
เปิดก่อน
โอ้โห ของเพชรเต็มไปหมด ตุ่ม อุ้ย diamond
เพชรแต่เราไม่ได้นับ
ใช่ เราไม่ได้นับ
ไม่เธอต้องไปยืนข้างกล่องดิเธอต้องกระโดดขึ้นไปล็อกเดียวกันเลย
ข้าง โอเค โอเค ข้างกล่อง อะ นี่แน่ อุ้ยอุ้ยสวยแล้ว
อุ้ย
ดีนะถอยทัน
อ้าว
ไปดิ
เอ๊บ
โอ้ยทำไมไม่ได้ระเบิดอ่ะ ไปครับ อุ้ย
ฮะ
อะไรอะอะไรอะ
คาราอยู่ฝั่งนี้
อะไรอะ The Dirty Piston ฮะ
อ๋อแค่ดันบล็อกเฉยๆเหรอ
ใช่ ไม่แค่ดันบล็อกอะบล็อก <laughs> บล็อกหายเลยทีนี้ อ้าวได้เหมือนกันเฉยก๊อปเขาเหรอ
ก็เหมือนกัน ใช่
โอเค ไปต่อครับ อุ้ย
โคมไฟ
เสาไฟ ระเบิด อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยได้มาเลยอ่ะ
<laughs>
แสดงว่าได้เยอะแน่เลยอ่ะ โอ้ยเขาขำแบบนี้ โอเค ไปต่อครับ อุ้ย อะไรอ่ะ
คืออะไร อ้าว
ฟ้าผ่า แค่ฟ้าผ่าแต่ไม่ตาย อุ้ย อุ้ย อุ้ยมีคนได้เพิ่ม
ขออนุญาตกินเต็ม
โอ้โห
ขออนุญาตกินเต็มนะครับ
โอ้โห โอ้โห
ขออนุญาตกินเต็มนะครับ
โอ้ยอยากได้ emerald เพิ่มเลยทุกคนตอนเนี้ย ใช้ emerald ทั้ง
อ้ายคนไหนมันขิงว่าได้เยอะนะ
redstone น่ะ โอ้โห จะโดนอีกแล้วเหรอ จะโดนตีคืนอีกแล้วเหรอ ไปครับ
อุ๊ยเรียบร้อย
อะไรเนี่ย โอ้โห แล้วแบบพังหมดเลย
เรียบร้อย พี่ขวัญตายหนึ่งนะครับทุกคน
โอ้ my god อุ้ย น่าจะได้ระเบิดแบบเขาเนาะ ตุ้มอะไรเงี้ย
ไม่หรอก
ตุ้มสะดุ้งเลยนะ ไปครับ
นี่แหละตู้มดอกแน่แหละตู้มอุ๊ย
อุ้ย โอเค โอเค โอเค
ไม่ต้องมาพูดโอเคหรอกได้อันเดียวไม่ต้องพูดเยอะ
ได้เดียวเหรอ อุ้ย โดนรู้ทันเลยอ่ะ อะไรอ่ะ
รู้ทัน
ก็แสดงว่าเธอได้อันเดียวเหมือนกันแต่เธอทำทรงเหมือนได้เยอะ
เออดิ
โอ้ย บื้อเอ้ย แต่เธอก็ได้เยอะกว่าเขานี่หว่า เธอได้บล็อกมี2บล็อกอ่ะ
ไม่รู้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 
อุ้ยเธอนำเขาอยู่ตอนนี้ ไปครับ อุ้
อุ้ย
ย มาบ้างแล้วจ้า redstone ยูฮู
บ้างขอบ้างขอบ้างขอบ้าง
ของเธอระเบิดไป เอาระเบิด เอาระเบิดไป โอ้โห
โอ้โหไม่ใช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จะได้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไปครับ อุ้ย
ไม่มีอะไร
โอ้ย ฟ้าผ่าไง มันตกใจอ่ะ อุ้ยเงียบ โอเค โอเคไปต่อ
เงียบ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 
อุ้ย อุ้ย ว้าว นี่มันขุมทรัพย์ redstone ทั้งนั้นเลยนะ redstone ทั้งหมดเป็นของฉัน
What the fuck
ยูฮู เฮ้ย เฮ้ย เธออย่ามาเก็บดิ
ไหนไหนดูหน่อยดิ ดูหน่อยดิว่ามีกี่อัน
เธอเก็บไป 1อันกับอีก1บล็อก เอาคืนเขามาเดี๋ยวนี้ เธออย่ามาขี้โกงนะ1อันกับอีก1บล็อก เอาคืนมา อุ้ย ไอ้อ้วนเอาคืนมา หนึ่งอันกับอีกหนึ่งบล็อกเขาเผลอไปเปิดโดน lucky block
เอ้า ไม่มีอันเดียวได้อันเดียว เนี่ยได้อันเดียวได้อันเดียวได้อันเดียว
เขาเห็นมีเศษอันนึง
ไม่อีกอันหนึ่งไม่มี
ใช่หรอ
ใช่อันนี้สาระ
เอ้ย โอเคเชื่อก็ได้ อุ้ยโ
What the fuck ใครจะดวงดีกว่ากันล่ะน้องชายพี่
อ้โห ได้เลยน้องเดี๋ยวเก็บนะ <laughs> ไม่เข้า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 
เฮ้ยอยาเอาเข้าเฮ้ยเข้าตัวมันหายากนะ เข้าตัวมันหายากนะ
หูแต่มันได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน
อุ้ยราวุล
ทำเป็นเล่นไป โคตรเยอะ
โอ้ยแค่นี้ก็ชนะแล้วเอาจริงๆอ่ะ
แต่ก่อนเลยดีกว่านะทุกคนมันจะได้ไม่งงโอเคไปเรามีทั้งหมดแค่นี้ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า ไปกันต่ออุ้ย ได้น้องแกะ
แกะ เธอว่าอันนี้มันคืออะไร
แกะน้อยระเบิด
เธอเชื่อไม่เธอเชื่อป่ะว่าอันเนี้ยมันคือแบบว่า
ระเบิด มันคือระเบิด
มันคือเหมืองเลสโตน
มันคือระเบิด ตุ้มอุ้ยไม่มีอะไร
โอ้ แค่บล็อกดันเอาไว้ดัน
โอเคไปกันต่อ
ระเบิดอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ยเธอ
ไม่มีอะไรเหรอเฮ้ยอะไรเฮ้ยสายฟ้า
The Red Bacon ไม่มีอะไรแต่ข้างในมีไอรอนแค่นั้น <laughs> ไปดิไปดิไปดิ
มาดูอันนี้กัน โอมนะโม
ระเบิด <laughs> เย้ ตาย1-1เท่ากัน ยาฮ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ู
อุตส่าห์โอมนะโมอ่ะไม่ได้ยินหรอได้ยินปะ
<laughs> โอมนะโมได้ยินโอมนะโมแล้วก็ตูมเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน stage นี้10กล่องนะคะจะเลือกเปิดกล่องแดงหรือว่ากล่องเหลืองก็ได้นะ ให้พี่ทูเปิดก่อนเลยกล่องแรก
อันนี้เลยตรงหัวมุม
อุ้ยโอเคพี่ขวัญเปิดกล่องแดงแล้วกันกล่องที่1ว้าย
กล่องหนึ่ง อุ้ยเธอฆ่ามันไวจังวะ
ขอบคุณมากมันยิงมาหาเขาพอดีไปกล่องที่ 2เฮ้ยโหโคตรเยอ้ะ
กล่องที่สอง โอ
เยอะมากเลยใช่ไหมอ่ะแค่เห็นก็คือแบบมันเยอะมาก
อันเดียวได้อันเดียวได้อันเดียว
โอ้อันเดียวก็แย่เลยเห็นเป็นร้อยแล้วเมื่อกี้โอเคกล่องที่2อุ้ยอะได้ไม่แค่อันเดียว
เมื่อกี้มันแอบเห็นเธอได้อันเดียวหรือเปล่า
ใช่เขาได้อันเดียวไง
ว้ายกระจอก
ไม่ต้องมาข่มเลยนะ
กระจอกมาก
อุ้ย อะไรอ่ะ
สปาวผีเหรอ
ใช่เขาว่าน่าจะใช่แต่มันไม่เกิดอ่ะ
ทุบทิ้งแล้วกันเดี๋ยวมันบานออกมาโอเค
โอเคกล่องที่3โอ้เอาเพชรมาทำไมไม่ได้อยากได้เพ
เธอ
ชร
ดูกล่องนี้
ระเบิด ระเบิดอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดตุ้มอุ้ยตุ้มนิดเดียวเองอ่ะ
วิ หรือทันหรือทัน หรือทันจ้า
กล่องที่4ใช่ไหม
ใช่
ไปอุ้ย
วิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โทษทีนะที่ผมฉลาดพออ่ะมันมีน้ำอยู่มันก็ต้องแบบใช้น้ำให้เป็นประโยชน์อะนะ
ตาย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  เฮ้ยอะไรวะ ทุกคนช่วยสาปแช่งให้พี่ขวัญตายด้วยพี่ถูจะได้ชนะแบบ
กล่องที่ห้า เอ้ ยไม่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 
ห้า
โอเคเปิดกล่องธรรมดาบ้างดีกว่ากล่องที่ห้า อุ้ย
อุ๊
emerald นับนี่นะ
ดีใจอะไรแค่บล็อกเดียว
เอาก็นับอะไม่เป็นไรหรอกเก็บไว้เผื่อได้คะแนนเพิ่ม
กล่องที่ หกนะครับ
อะไรอะ
ได้อันหนึ่งก็ยังดี
โอ้ยโอเคกล่องที่หก อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเก็บ redstone ไม่ทันไม่นะ
โอ้ชิต
พังหมดเลยอ่ะ
หายปะ
หายดีเหลืออะไรอ่ะมันเป็นบล็อก redstone นะ
หายปะ <laughs> กล่องที่เท่าไหร่นะเจ็ดหรือหก
7 7 7 7 7ของเธอ
เจ็ด
อุ้ยอะไรอ่ะ
หึ หึหึ
อ๋อโอเคตอนที่ 7เขา
เจ็ดเธอ โอ้
อะไรอ่ะ Thanks for paying ไหนอ่ะ
thank for paying
Thank ใครอ่ะขอบคุณใครอ่ะโอ้ย
ขอบคุณเฉยๆปะ กล่องที่แปด
โอ้ ไม่นะ
ดวงโคตรมา ดวงโคตรมาครับทุกคน
โอ้โห ทุกคนแพ้แน่เลยอ่ะโอ้โหดูดิดูของที่เขาขุดมาดิมันได้
<sighs>
redstone เยอะมากเลยอ่ะ
โคตรเชื่อโอ้ย
อุ้ย ตีมือตัวเองก่อนเนี่ยทำไมต้องสุ่มมาได้ redstone ด้วยเนี่ย
คิวจริงอ่ะ
ถ้าสุ่มได้อย่างอื่นนะบอกเลยว่าไม่มีทางได้เกิดหรอกเปิดได้เลย
เฮ้ยมีกล่องหนึ่งข้างบนต้องเปิดไหม ออกัส
อุ้ย เกือบโอเค8เขา อุ้ย
หุย
อุ้ยโอ้มันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึยขอให้เป็นแร่ละกันนะขอให้มี emerald
อันนี้ไม่เคยจะดีบอกให้ไม่เคยจะดีถอยก่อนเลย ระเบิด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 
แร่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 วู้ฮู้ วู้มี
อะไรอ่ะ
emerald อยู่ได้อยู่เอ้าก็ได้
ดีใจอะไรอ่ะ
emerald ไงเธออย่างน้อยก็ได้อ่ะขอร้องนะ
แล้วเธอต้องดีใจเหรอ
ก็เขาต้องดีใจดิโหดูดิโคตรดูหมิ่นกันน่ะ
กล่องที่เท่าไหร่นะ กล่องที่เท่าไหร่กล่องที่เท่าไหร่
9ป่ะ
เก้า
โอเคโอเค9เขา
ไก่โอ
หุยไม่ได้เลยย่อ
นี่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 เธอดูกล่องนี้เธอดูกล่องนี้
อะไรกล่องที่ 10ทำไม
มันคือกล่องที่แบบ มันคือกล่องที่เขาอันนี้ไว้ละ
มันคือกล่องระเบิดปิดชีพเธอ
มันคือกล่องที่เขาล็อกไว้ละ
ระเบิดระเบิดระเบิด
นะโม
อุ้ยได้อีกแล้วเหรอ
อุ้ยเป็นไงเป็นไง
โห
โคตรเฟี้ยว
โอเคกล่องสุดท้ายนะโม
ระเบิด
ว้า
อุ้ย
วเยี่ยมค่อยสูสีหน่อยเฮ้ยทำไมข้างบนไม่ระเบิดอะ ข้างบนไม่ระเบิดอะ
<laughs> ว้ายหายไปสองบล็อก
อุ้ยหายไป 1บล็อกอะ
สองบล็อก
เออนั่นแหละมันก็หายอ่ะอย่ามาใกล้นะเพราะมันจะอย่าเธอมันจะเข้าตัวเธอแล้วจะไม่รู้มันกี่อันหนูอย่ามาขี้โกงนี่วิ่ง
<laughs> เฮ้ยดูดิทุกคนพี่ขวัญแบบ
ปกติของเธอเขาไม่เคยนะเขาไม่เคยเข้าไปใกล้ของเธอนะตอนเธอขุดอ่ะ
เอ้ยดูบ่นดีบ่นอะไรขนาดนั้นน่ะ
เอานิดนึงแหละน้องคนไม่อยากยอมแพ้อ่ะหนูสลับฝั่งไหมเธออยากสลับฝั่งไหม
เอาให้เลือกเลยคนแพ้อะให้สีคนแพ้เลือกก่อนเลย
ไม่เขาไม่อยาก สลับฝั่ง
โอเคโอเคโอเค เปิดก่อนเลยครับเปิดก่อนเลย
โอเคไปครับอุ้ย ดิน ระเบิด
อืม
ระเบิด
นะนะโมโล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 
ระเบิด <laughs> อะไรอ่ะ
แท่งปลั๊กอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่ไอ้นั่นเป็นเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่สวิตช์โอเค
อ่าระเบิดอันเนี้ย
ไอ้ครับ
ตูม
ว้าว thanks for paying
Thanks for paying ไปครับ
โอ้
Baby Bacon หมู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล่องเงียบ
อะไรอ่ะ
ระเบิด
เฮ้ยกล่องนี้มันคือ redstone นะเอาวะให้
ไม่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 เอาไม่เอามันคือระเบิด
<chuckles>
เฮ้ยมันคือหมูทำไมเธอได้หมูเยอะจังอะ
วาย
ไปครับโอ้โหแกะ
อะไร ไปครับ
ระเบิดอุ้ย
ไม่มีอะไรเอางี้เอางี้
ฟ้าผ่าแต่มันผ่านิดเดียวเองอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
นู่นนู่นนู่น
ไม่มันไม่กัดอยู่แล้วถ้าไม่ไปตีมัน
เอางี้เราสลับกันไหมตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไป
ไม่อยากสลับอะดิ <laughs>
<chuckles> โอเคโอเคไม่สลับไม่เป็นไรแล้วแต่นะ
โอเค ไป
ตายเพิ่มอย่าร้องนะ
ไปครับโอ้เบบี้เบคอน โหอะไรเนี่ยมีแต่ข้อความอะไรก็ไม่รู้
ถ้าตายเพิ่มอย่าร้องนะ
ไปจ้าอุ้ย
อุ้ย
ไม่ตายเพิ่มอ่ะเนาะไม่
ระเบิด โอ้โห
มีระเบิดไม่มีระเบิดไปไกลๆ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 แน่นอนแน่นอนมาวัดกันที่แร่แล้วล่ะจังหวะเนี้ย
<chuckles> เฮ้ยสูสีนะนี่ สูสีนะเนี่ย
ไปครับเอ้ย โอเคเงียบเงียบเงียบกล่องเงียบโอ้โห
<chuckles> ไปครับ ไม่มีอะไร
โห spawn monster แต่ไม่มี monster ถ้ามี monster น่าจะฮาอยู่นะทุกคนไปเลยโอ้ย
เฮ้ย redstone
แอบเสียวว่าแอบเสียวแอบเสียว
redstone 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 redstone
ระเบิด
ไม่ตาย
แล้วทำไมเธอไม่ตายอ่ะ
อาจารย์หนูกันภัย
โห ไปครับ
โอ้
น้องหมู โอ้ยน้องวัว
เฮ้ยวัวสวยแล้วเราสองกล่องกลัว
<laughs> เหลือสองกล่องสุดท้าย
กลัวกลัว
ไปจ้าอุ้ยดิน ระเบิด โหยทำไมดินเหมือนกันเลย
เฮ้ยสวยแล้ว แลกไหมแลกไหม
ไม่แลกไม่แลกเขาเชื่อมั่น
โอเคเปิดก่อนเลย
ไปจ้าอุ้ยอุ้ย thanks for playing โอเคโอเคโอเค
ว้ายแต่
ระเบิด
ขอเป็น redstone โอ้โห
<laughs> โอ้จังหวะนี้คือมาวัดกันเลยนะทุกคน
เฮ้ยสูสีนะถือว่าสูสีมากขอดูของเธอก่อน
สูสีมากไม่ไม่ไม่ใส่พร้อมกันแล้วก็มาแลกกันดูเลยไม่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 แตกด้วยนะแตกด้วยนะ
ไม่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 ขอดูก่อน
โอเคพร้อม <laughs> แค่นี้เหรอ
ขำอะไรขำอะไรน้องขำอะไร
64 64 64 4กอง
64 4ขำอะไรน้องขำอะไรครับ
อุ้ย
<chuckles>
แพ้เหรอ
แพ้ดินับดิ
โอ้ยเดี๋ยวทำไมเธอไม่เลี้ยงให้มันเป็นอย่างนี้ล่ะ64 4กองกับ22เขามี 64 3กองแต่27บวก29เป็นเท่าไหร่อ่ะก็ไม่ครบ 64อยู่ดี
สามกอง เป็น 56ใช่ไม่ถึง
โอ้ยแพ้อยู่ดีเหรอเนี่ย
ว้า สุดท้ายก็แพ้ครับน้อง
โอ้ยสุดท้ายก็แพ้อีกแล้ว
เอาเป็นว่าสกอร์การตายเราเท่ากันแต่สุดท้ายพี่ขวัญก็แพ้อยู่ดีนะครับเพราะว่าแต้มไม่ถึง
ใช่ค่ะ โอ้โหนับแรกคือแบบว่าสู้ redstone เขาไม่ได้เลยอ่ะเขาว่าตอนที่เธอเปิดแล้วมันได้ redstone เลยมันได้เยอะใช่ไหม
ที
มันต้องได้เป็นกองแน่เลยใช่ไหมใช่ไหม
่มันได้หลุมอะ ที่มันได้เป็นในกองเป็นหลุมอะมันได้ประมาณ60กว่าอันอะ
โอ้โหนั่นแหละเขาไปแพ้ตรงนั้นน่ะถ้าเขาได้บ้างนะบอกเลยว่าชนะแน่
ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นได้เท่ากันเพราะว่า เราเพราะว่าเราได้บล็อกเท่ากัน
นั่นดิ
ไอ้บล็อกที่สูงๆอะ เอ๊ะ
โอเคค่ะแพ้อีกแล้วอ่ะทุกคนแพ้ทุกวันแพ้ทุกคลิปเลยอ่ะ
<chuckles> <chuckles> ก็ต้องยอมให้คนเก่ง
น้องๆอย่าลื มทำบุญนะพี่ขวัญด้วยนะรู้สึกแบบไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่เลยอะช่วงนี้อ่ะ
<chuckles>
<laughs> โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับทุกคน